ภาษาไทยป.2 กับคุณครูพิรตา สวัสดีค่ะ เราอยู่กันในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับคุณครูพิรตานะคะ และในชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เรียนมาตราตัวสะกดหลายๆ มาตรากันแล้วใช่ไหมคะ และในวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้มาตราตัวสะกด แม่กกกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้มาตราตัวสะกดแม่กก คุณครูจะให้นักเรียนทายคำตรงกันข้ามก่อนนะคะ โดยจะให้นักเรียนบอกคำตรงกันข้ามกับที่คุณครูให้มานะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย เรามาทายคำตรงกันข้ามกันนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างคำแรกให้ค่ะ น้อย ตรงกันข้ามกับคำว่าน้อย มากค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เบา ตรงกันข้ามกับคำว่าเบาค่ะ หนักนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ผิด ตรงกันข้ามกับคำว่าผิด ถูกนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ดึง ตรงกันข้ามกับคำว่าดึง ผลักนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ง่าย ตรงกันข้ามกับคำว่าง่าย ยากค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ แห้ง ตรงกันข้ามกับคำว่าแห้ง เปียกนั่นเองค่ะ นักเรียนตอบถูกกันกี่ข้อเอ่ย เรามาฝึกอ่านคำกันอีกครั้งนะคะ หนัก ถูก ผลัก ยาก เปียก นักเรียนลองฝึกอ่านเองกันนะคะ เก่งมากค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กกคือคำที่มีกอสะกดนั่นเองค่ะ เราจะเรียกคำที่มีกอสะกดเหล่านี้ว่า ตัวสะกดตรงมาตรานะคะ อย่างเช่น หนัก ถูก ผลัก ยาก เปียก เรามาฝึกแจกลูกสะกดคำมาตราตัวสะกดแม่กกกันค่ะ หนัก พยัญชนะต้น หอนอ สระอะ ตัวสะกดกอ หอนออะกอ หนัก ถูก พยัญชนะต้น ถอ สระอู ตัวสะกดกอ ถออูกอ ถูก ผลัก พยัญชนะต้น ผอลอ สระอะ ตัวสะกดกอ ผอลออะกอ ผลัก ยาก ตัวพยัญชนะต้น ยอ สระอา ตัวสะกดกอ ยออากอยาก เปียก พยัญชนะต้น ปอ สระเอีย ตัวสะกดกอ ปอเอียกอ เปียก เรามาฝึกอ่านคำมาตราตัวสะกดแม่กกกันนะคะ นักเรียนสามารถฝึกอ่านตามคุณครูได้เลยค่ะ ครก พริก ปีก หมวก เค้ก ผัก เชือก โกหก ดอกไม้ กระติก อีกครั้งนะคะ ครก พริก ปีก หมวก เค้ก ผัก เชือก โกหก ดอกไม้ กระติก เก่งมากค่ะ และการบ้านในวันนี้ค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนทำลงในเครื่องได้เลยนะคะ ไม่ต้องเขียนลงสมุดแล้วค่ะ โดยจะมีพยัญชนะ สระ ตัวสะกด และวรรณยุกต์มาให้นะคะ ให้นักเรียนเรียงเป็นคำให้ถูกต้องตามภาพนะคะ นักเรียนสามารถสแกน QR Code นะคะ จากนั้นก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ใบงานค่ะ เมื่อใบงานปรากฏขึ้นมาแล้ว นักเรียนสามารถพิมพ์คำที่ถูกต้องลงในช่องว่างได้เลยนะคะ จะมีทั้งหมด 5 ข้อ 5 คะแนนค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมใส่ชื่อข้างล่างด้วยนะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่ม Finish ค่ะ แล้วก็คลิกที่ส่งงานให้กับคุณครูนะคะ พิมพ์ชื่อ พิมพ์ชั้น และพิมพ์วิชาค่ะ แล้วก็อย่าลืมพิมพ์คีย์โค้ดด้วยนะคะ คุณครูจะ Copy ให้ในไลน์นะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มส่งค่ะ เพียงเท่านี้ใบงานก็จะส่งมายังคุณครูเลยค่ะ นักเรียนไม่ต้องถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูแล้วนะคะ และในวันนี้เราได้เรียนรู้มาตราตัวสะกดแม่กกกันไปแล้วนะคะ ในชั่วโมงต่อไปค่ะ เราจะมาเรียนรู้มาตราตัวสะกด มาตราใดกัน โปรดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ